สวัสดีจ้ะพี่น้องเพิ่นจ้ะเบิ่ง ยายศิริพรมารอหาหมอพี่น้องเอาผลมาให้เพิ่นเบิ่งจ้ะ ฝรั่งเศสฮ้อนหลายเพิ่นบ่ ฮ้อนหลายจ้ะ เว้าดังบ่ได้ย้านเพิ่นรำคาญ นัดบ่ายสามโมงซั่นตอนนี้สามโมง สามโมงห้านาทีพี่น้อง หมอยังบ่ทันได้แล้ว รอรอคิวอยู่ขนาดขนาดจองเลยนะพี่น้องจ้ะ รายงานพี่น้องนะจ๊ะเนาะ เนี่ยดูแลสุขภาพไปพี่น้อง เพราะว่าการทำงานก็ดีอยู่เราก็ต้องดูแลสุขภาพว่าร่างกายเราอยู่ตรงไหน อยู่ในช่วงอะไร เป็นหยังมาก็ได้รักษาแทนเป็นรักษาแทนพี่น้องจ้ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็สิมาถามเพิ่นนำว่านี่แขนเห็นบ่จุดๆเป็นเพราะอะไรเด้อค่ะเด้อ แล้วก็หลายอย่างที่ต้องถามหมอ ประมาณนี้ รายงานพี่น้องเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ขอหยุดขอหยุดให้มาหาหมอวันต่อไป เออนัดตรงเลยพี่น้องจ้ะโอ้ยเก้าอี้กระดังอีดแอดอีดแอดดีดี <laughs> เงือด เดี๋ยวย้ายหม้องย้ายหม้องก่อนพี่น้องโอ้ยย้ายหม้องก่อนเก้าอี้บ่เป็นท่าเอออันนี้คืออยู่ <laughs> ย้ายหม้อง ย้ายหม้องปันกบ <laughs> เก้าอี้ยังแอดแอดเงือดหลาย โอ้ยเงือดพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ไปลุยงานต่อพี่น้อง มื้ออื่นไปลุยงานต่อจ้ะ มื้อนี้ขอหัวหน้าหยุด มาหาหมอ ฝรั่งเศสก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องสามสิบเอ็ดองศาเมื่อหันขับรถมา ได้อั่น เปิดแอร์เอาฮ้อนหลาย นี่แหละพี่น้องจ้ะ หลังจากไลฟ์สดกินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยแล่นจัน ย้านบ่ทันเวลา มาก็ต้องได้ถ่าอีกเพราะว่าหมอช้าพี่น้อง เนาะนั่นแหละเช็คร่างกายว่าเป็นอะไรมั่ง เบาหวานไปถึงใดแล้วความดันไปถึงใดแล้ววิตามินดีไปถึงใดแล้วนี่โน่นนั่นทุกอย่างเลยพี่น้องจ๋า อืมเนาะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อ เนี่ย รายงานพี่น้องบ่เฮ็ดหลายดอกจ้ะสั้นๆจิบๆเจ็บๆพอได้ให้พี่น้อง รายงานพี่น้องแล้วค่ะเด้อ โอเคส่ำนี้แหละขอบคุณทุก ยอดไลค์ทุกการติดตามด้วยพี่น้องจ้าถ้ายายศิริพรบ่ลงคลิปเกี่ยวกับไปเบิ่งไลฟ์สดให้แหน่เด้อผู้ละสี่ห้านาทีก็ได้บ่เบิ่งจบก็ได้ฝากไว้นะเด้อจ้ะเด้อ ฝากช่องยายศิริพรฝรั่งเศสด้วยนะคะทุกคนพี่น้อง เอฟ ซี จ้าไปแล้วบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดนะคะ นี่แหละเป็นกำลังใจให้สู้ๆกันทุกคนค่ะบ๊ายบาย